สวัสดีครับ สำหรับท่านที่รับชมช่องวิถีมานะ วันนี้ผมพามาดูต้นพะยูงที่ปลูกคู่กับต้นยูคาลิปตัสนะครับ ผมได้พะยูง มาจากพี่ที่ทำงานนะครับ ห้าต้น ผมก็เอามาปลูกแซมนะครับ ในป่ายูคาเพื่อจะปรับ ให้เป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ อันนี้ต้นพะยูงนะครับ ห่างจากต้นยูคาสักหนึ่งเมตรนะครับ พะยูงก็โตได้นะครับ แต่ว่าโตช้ามาก ต้นนี้ไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด ปีแล้วนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางข้างล่างน่าจะประมาณสักสามหรือสี่นิ้วอยู่เลยนะครับ ปลูกเอามาจากเบี้ยเพาะกล้านะครับ สูงประมาณหนึ่งคืบนะครับ แล้วผมเอามาปลูกไว้ เนื่องจากดินไม่ค่อยดีด้วยนะครับ หมายถึงว่าดิน อินทรีย์วัตถุน้อย ก็เลยทำให้มันโตช้า สังเกตดูนะครับ นี้ต้นที่สอง นี้ต้นที่สามนะครับ โตไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ประมาณสัก โคนประมาณสักสี่นิ้วนะครับ บางต้น ก็ อยู่ประมาณ สักสามนิ้วสองสามนิ้ว แต่ว่ามีการแตก อ่าแตกกิ่งนะครับผม ไม่มีการยังไม่ได้ตัดแต่งเลยนะครับ ก็ปล่อยเขาเป็นตามธรรมชาติ เดี๋ยวพามาดูต้นแรกนะครับ ปลูกพร้อมกัน เป็นดินจุดที่ปลูกต้นแรกนะครับ ค่อนข้างจะเป็นหินกรวดนะครับ อ่าเป็น ดินแบบดานแล้วก็เป็นกรวดด้วยนะครับ เนี่ยครับ ต้นแรก สูงยังไม่ถึงสองเมตรเลยนะครับ ปลูกพร้อมกันวันเดียวกันนะครับ ยังไม่ถึง อันนี้โป้ผมเองนะครับ นี่ก็ห่างต้นยูคาลิปตัสประมาณสัก เมตรกว่าๆเดี๋ยวมาดู สิ่งที่ได้จากการ ปล่อย พื้นที่ป่ายูคานะครับ ที่ผมปล่อยแล้วก็ปลูกเสริมพวก ต้นไม้ป่านะครับ วันนี้พามาดู มี สัตว์มาอาศัยนะครับ ครับ ครับปลูกต้นไม้แล้วได้อะไรนะครับ รังใหญ่มากนะครับ ลองดูนะครับผม ก็ ปลูกต้นไม้ไว้ ไม่เสียอะไรนะครับ แบ่งที่แบ่งทางมาปลูกไว้ ได้ประโยชน์นะครับ เพียงแต่ว่าประโยชน์ นั้นเป็นสิ่งที่เรา จะมาตีค่าเป็นเงินหรือว่าเป็นประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ทางอ้อม ซึ่ง เราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์นะครับ แต่มันมีประโยชน์แน่นอนครับ ชักชวนกันมาปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็น พามาชมต้น พะยูงนะครับ ปลูกในแปลงป่ายูคานะครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปอะไรดีๆแล้วก็จะพยายามมาอัปเดตกันเรื่อยๆ หรือว่าคลิปการ ดำเนิน งานของ ช่องวิถีมานะนะครับ ก็คือเราจะทำไปเรื่อยๆ แล้วก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับผม